น้ำอ้อยน้ำตาล พวก น้ำชากาแฟไม่มี ยุท่านไม่สนใจใช่ด้วย ประกอบกับทาง มันไม่ค่อยมี ถึงมีก็ท่านก็ไม่สนใจ พอฉันเสร็จแล้วเท่านั้นพอ ท่านไม่ยุ่งกับอะไรนะ นี่เรามาอย่างอย่างเข้ามา คล้าคล้ากับเพื่อนกับฝูง ที่ให้ชื่อให้นามว่าพระกรรมฐาน นี่มาเราไม่ได้มาด้วยความนอนใจนะ หัวใจดวงนี้ไม่เคยคุ้นกับสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุ ถึงกิริยาจะแสดงออก ในวิธีใดอาการใดก็ตามจิตไม่ได้คุ้น จิตไม่มีอะไรที่จะคุ้นในสามแดนโลกธาตุ ทีนี้จะดูอะไรมันจึงดูด้วยสติปัญญาด้วยสติปัญญา ด้วยการพินิจพิจารณา ไม่ใช่ แบบกิเลสตัณหาพาดูพาเคลื่อนพาไว้พาอยู่พากิน ซึ่งเมืองพอไม่มี ของท่านผู้มีธรรม บังคับจิตใจหรือมีธรรมในใจนี้ท่านไม่ได้ตื่นกับอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีมากมีน้อยท่านไม่ตื่นเต้นไม่ตื่น จะทำอะไรก็ไม่ตื่น เมื่อถึงขั้นพอตัวของธรรมแล้วพอดีอยู่กับธรรมทั้งหมด ไม่มีอะไรจะเลิศเลยยิ่งกว่าความพอดีของธรรม เพราะฉะนั้นกิริยาการอะไรที่แสดงธรรมแสดงธรรม จึงรู้ได้ทันทีทันทีสำหรับผู้มีใจเป็นธรรม และเป็นธรรมเต็มหัวใจแล้วไม่คุ้นกับอะไร นี่นี่พูดจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเขาอยู่กับโลกกับสงสารกับสมาคมต่างๆใจดวงนี้ไม่ได้คุ้นกับสิ่งใดนะ ไปที่ไหนมันจะดูมันจะสอดจะแทรก ด้วยความเป็นธรรม มันจะดูทุกแง่ทุกมุม ใจตลอดถึงหมู่เพื่อนที่มาอยู่ร่วมกัน เวลามาขบมาฉันร่วมกัน มีใครรู้ไหมว่านี่ดูตลอดนั่น ฉะนั้นกับมุมมามมุมมามผู้นี้นิสัยมุมมาม นิสัยตะกะตะกาม นิสัยสวยงามมันก็จะแสดงออกในเวลานั้น ทีนี้ธรรมนี้จับไปหมดเลย ดูหมดละเอียดหมด ส่วนมากได้แต่ความท้อใจ จะได้ความอนุโมทนาสาธุการมีน้อยมากนะ นี่แหละเรื่องของกิเลสเหยียบธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมก็ ตัวเองก็ว่าปฏิบัติแล้วออกหน้าออกตาว่าปฏิบัติธรรมแต่ธรรมเหยียบหัวใจอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ ธรรมขึ้นอยู่บนหัวใจ ขึ้นอยู่บนคอบนหัวใจไม่รู้นะ ไม่ได้ยกตนข่มท่านเอาธรรมมา เราก็กราบธรรมธรรมสูง เรากราบธรรมที่เป็นของสูงเลิศเลอ แล้วเอานั่นแหละจับดูทุกอย่าง เราไม่เอาตัวเราจับเพราะเรากับหมู่เพื่อนฝูงกับใครๆมันก็พอๆกัน ต้องเอาธรรมมาจับมาดู มันถึงได้เห็นละเอียดละออทุกอย่างทุกอย่าง นี่ที่ว่าธรรม โลกโลกยอมรับยอมรับอย่างนี้เอง คือไม่มีอะไรเหนือธรรม ธรรมเท่าตรงไหนนี่งามตางามใจ งามหู พูดออกมานี่จะเป็นกิริยาใดออกมาเป็นธรรมล้วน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  ยึดได้เป็นคติตัวอย่างได้นี่เรียกว่าธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน ท่านเคยเล่ายับเดียวเท่านั้น เราก็ก็ก็ไม่ได้มีเรื่องการฉันช้อนในบาตร ของพระผู้ฉันในบาตรนะ เราก็ก็ไม่ได้ฉันฉันช้อน แต่เวลาไปอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น มันจึงได้คิดนะ ข้างคู่ขึ้นมาลอยลอย ลอยลอยนี่ คำว่าลอยในคำพูดคือ ลอยจริงแต่ รสชาติของคำว่า คำว่าลอยอยู่ในนั้น ลึกซึ้งมาก ท่านว่า พระกรรมฐานเราว่า ฉันอะไรต้องฉันด้วยความเป็นธรรม ไม่ให้มีกิเลสตัณหาเข้ามาเหยียบย่ำทำลายลิ้นทำลายปาก ทำลาย หัวใจให้เป็นความทะเยอทะยานตื่นเต้นไปกับอาหารการขบการฉันทั้งหลายทั้งวางนั้นนะ หิวก็ยอมรับว่าหิวตามธาตุขันธ์เพราะเป็นสมมุติด้วยกัน แต่จิตใจเป็น เครื่องสกัดและซ่อนเป็นเบรกห้ามล้อนั่นฟังดิ จิตใจไม่ให้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เห่อเหิม มันจะเห่อเหิมไปไม่ได้ท่านว่างั้น เราไม่ลืมนะไป ไปหาท่านทีแรกท่านพูดเพราะต่ออยู่แล้วที่จะยึด จะเกาะอัตธรรมของท่าน ครั้งก็ฉันด้วยความเห็น สักแต่ว่าฉันพอเยียวยาธาตุขันธ์ไปเท่านั้น ไม่ได้ฉันด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหลงลิ้นหลงปากหลงรสหลงชาติอะไรไปอย่างโลกทั้งหลายเขาเป็นกัน นัก ธรรมะต้องเป็น ผู้รู้เนื้อรู้ตัวเสมอ อาหารมีมากมีน้อยก็รู้ว่ามีมากมีน้อยแต่ไม่ตื่น หักห้ามตลอด จากนั้นท่านก็วนเข้ามา หาการฉันในบาตร การฉันในบาตรมันจะหลุดใจท่านว่างั้นนะ แต่เราไปนั้นก็ไม่เห็นท่านเพราะ การเอาช้อนตักอาหารในบาตร ไม่ใช่ว่าฉันในบาตรที่สุดแล้ว คือเอาเอาช้อน ตักอาหารอยู่ในบาตรว่าฉัน เนี่ยท่านพูดจุดนี้สะเทือนหนักนะ เพราะว่าพระเรามาฉันจังหัน พระก็หมายถึงพระปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลส มาฉันจังหัน อาหารในบาตรสักแต่ว่าพอเป็นไปเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเลิศเลยยิ่งกว่าธรรมท่านว่า ฉันลงไปพอยังอัตภาพให้เป็นไป อาหารจะประณีตบรรจงขนาดไหน ก็พอดีกันกับธาตุกับขันธ์อยู่นั่นแหละท่านว่า จะเป็นสูงเป็นต่ำขนาดไหนธาตุขันธ์รับได้พอดีด้วยกันทั้งนั้นนะ พอยังชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่มีอะไรเลิศเลอกว่ากันพอที่จะสอดแสวงหาให้ด้วยการลืมเนื้อลืมตัวเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินท่านว่างั้น เมื่อที่ย่นเข้ามาอยู่ เราพูดฉันจังหันสำหรับพระกรรมฐานเรา ก็ เพื่อจะเห็นโทษเห็นภัยในความเคลื่อนไหวทุกอย่าง แล้วสุดท้ายก็ลงมาการขบการฉันท่านว่างั้น เมื่อขบฉันเอาอาหารอะไรลงในบาตรแล้ว ยังเอาช้อนลงไปตักในบาตรมาฉันอยู่นี่ มันเลยกลายเป็นขุนนางสดๆร้อนๆขึ้นในท่ามกลางกรรมฐานท่านว่างี้นะ เราไม่ลืมนะ มันกลายเป็น พระขุนนาง สดๆร้อนๆขึ้นในท่ามกลาง ธรรม ของผู้ฉันในบาตร นี่เรียกว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยขวางธรรม เพราะท่านคิดอย่างนั้น ท่านที่ท่านเล่าออกมานะเวลาไปก็ไม่เห็นท่าน เอาช้อนฉันตักตักในบาตรฉันนะไม่เห็น แต่เวลาท่านพูดออกมานี่สะเทือนใจหนัก ขาดสะบั้นเลยเราตั้งแต่บัดนั้นมาเนี่ย เรื่องเอาช้อนตักอาหารในบาตรมาฉันไม่มีเลยนะ เพราะมันถึงใจ มือนี่มีไว้สำหรับเหล่านี้ มันว่างั้นนะจะไปหา เจ้าขุนมูลนายพระขุนนางมาจากไหน มา ตั้งอยู่ในกลางบาตรเวลาฉันในบาตรท่านว่างั้นนะ เราเลยสะเทือนใจหนักนะ เราก็ไม่เคย ตั้งแต่ก่อนเราก็ไม่ยังไม่นั่นเพราะเพิ่งออกมาปฏิบัติ ก็ไม่เคยเอาช้อนจับ อาหารในบาตรฉันเลย ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ มันก็เป็นความเคยชินใน ธาตุในขันธ์ในจิตใจ อันนี้เป็นธรรมชาติพอดีมือ ฉันเข้าไปเข้าไป พอเหมาะพอดีกับความจำเป็น ระหว่างธาตุขันธ์ กับอาหารบำรุงกันเท่านั้นพอ ไม่ให้เลยจากนั้นไป จับติดเลย เราเข้าไปเรื่องนั้นแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยมี สำหรับเราเองก็เพิ่งออกก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร พอออกไปก็ไปเห็นอย่างนั้น แล้วเวลามาฉันกับหมู่กับเพื่อนนี่ดู เวลาพระเณรที่เป็นวงกรรมฐานมาค้าเข้ากันเป็นยังไง มันปิดไม่อยู่ มันจะเอาภูเขาห้าลูกมาปิดก็ไม่อยู่ ปิดสติปัญญาที่จะสอดส่องดูแล ในความเคลื่อนไหวของเพื่อนฝูงนี่ดูเราดูจริง เราไม่ได้คุยเราดูจริงๆเวลามีพระกรรมฐานมารวมกันเป็นยังไง นี่นิสัยดั้งเดิมเป็นมายังไงมันจะมาแสดงในท่ามกลางนั่น มาแสดงอะไรก็ได้เห็นได้ชัดเจนชัดเจน ก็เคยฉันมาอย่างเคยทำไมก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆนั่น มันบอกในเวลาออกมาชุมนุมกัน ว่ากรรมฐานเราเคร่งครัดหรือไม่เคร่งครัด เราพูดเฉพาะวงกรรมฐาน เราไปในวงกรรมฐานรู้สึกว่าอ่อนใจ เฉพาะอย่างยิ่งเช่นมารวมฉันอันนี้ ดูหมดนะรู้หรือไม่ว่าเราดูหมด วงกรรมฐานด้วยกันนั่นแหละดูกัน ที่อื่นเราไม่ดู ไม่ใช่เขตแดนที่เราจะดูก็เกี่ยวข้องกันก็คือมีวงกรรมฐาน เราดูจริงๆนะ ฉันด้วยความเห็นภัยหรือฉันด้วยความเพลิดเพลิน ฉันด้วยความลืมเนื้อลืมตัวหรือฉันด้วยความจำเป็น ของ ธาตุขันธ์ที่บำรุงกันระหว่างอาหารกับ ธาตุขันธ์ของเราหรือฉันเพื่ออะไร มันก็ดูกันไปหมดนั่น นี่แหละเรื่องธรรมท่านสอดส่องหมดนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีธรรมในใจท่านจึงไม่ตื่นตัวท่านไม่ลืม ไม่ลืมอะไรทั้งนั้นแหละไม่หลง จะมีมากน้อยกองเท่าภูเขาหรือใหญ่กว่าภูเขาท่านก็ไม่หลงท่านไม่ตื่น ท่านทราบ หมดตลอดทั่วถึงด้วยธรรมครอบไปหมดดูไปหมดเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติของท่านเป็นความราบรื่นโดยหลักธรรมชาติ ไม่ต้องบีบไม่ต้องบังคับคือความเคยชินของธรรมในใจพาให้เปลี่ยนไป เรียบร้อยไปหมดเลยนั่น นี่แหละผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสท่านทำของท่านอย่างนั้นนะ ท่านไม่ทำด้วยความฟุ้งเฟ้อเหิมหลงลิ้นหลงปาก หลงอาหารการกบการกินหลงอเจกลาภที่เขามา ถวายบูชามากน้อยเป็นบ้าไปเลยท่านไม่หลง เหล่านั้นเป็นนั่นเหล่านั้นเป็นนั่นทำกับใจกิเลสกับใครกับใจที่เป็นข้าศึกและเป็นคุณต่อกันอยู่กับใจนั่น ท่านจะดูจุดนี้มากกว่า อะไรที่เป็นภัยต่อใจก็คือกิเลส เมื่อมันหนักเข้าหนักเข้าก็ทำให้จิตใจอ่อน อ่อนแอท้อแท้ลงไปเหลวไหลไป ถ้าทำมีหนักมากกิเลสก็ค่อยจางไปจางไปจิตใจก็ค่อยดีดขึ้นมา มีความสงบร่มเย็นนั่น เป็นอย่างนั้นการปฏิบัติ ประกอบความภาคความเพียร นี่ทุกอย่างที่พูดมานี้เอาจริงเอาจังทุกอย่างนะ เราไม่ได้หลอกแหละ คิดนะพิจารณาย้อนหลังนี่ว่าไอ้ท้อแท้อดแอในความภาคเพียรตรงไหนไม่มีบอกว่าไม่มี มีแต่ขยะขยะคือ อย่างนั้นมันก็ทำได้คือมันระยะแก่มานี่กับเราดูเรากำลังหนุ่มน้อยนั้น กำลังฟัดกำลังเหวี่ยงกับกิเลสอยู่นั้นมันเอาเป็นเอาตายเขาว่าไม่ได้ดูป่าช้าแหละ เวลานั้นนี่เวลามันแก่แล้วมันไปย้อนหลังไปดูนี่โหขยะขยะเหมือนกัน โอ้อย่างนั้นมันก็ทำอย่างนี้มันก็ทำได้ทำได้ทำได้ คิดย้อนหลังไปอย่างนั้นที่จะคิดว่ามีความอ่อนแอท้อแท้ในทางความภาคความเพียรนี้ไม่ปรากฏพูดจริงๆนะ ถึงจะล้มลุกคลุกคลานก็ดิ้นซัดกันอยู่ใน ขั้นล้มลุกคลุกคลานนั่นแหละให้ถอยไม่ถอย เอากันอยู่นั่นน่ะถึงขนาดที่น้ำตาร่วงบนภูเขาก็เคยเลยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังสู้กิเลสไม่ได้ สติตั้งล้มผอยล้มผอยล้มผอย ตั้งเท่าไรล้มเท่านั้นไม่อยู่สติตั้งไม่อยู่ความเพียรไม่มี ถ้าลงสติตั้งไม่อยู่แล้วความเพียรไม่มี ถ้าความถ้าสติตั้งได้มากได้น้อยความเพียรมี สติตั้งสนิทแล้วกิเลสไม่เกิด ถ้าลงสติได้ตั้งเข้าไปในจิตใจดีๆแล้วกิเลสจะไม่เกิดมันจะมีเท่าไหร่ก็เกิดไม่ได้ เพราะกิเลสที่เป็นฝั่งมหา สมมุติมหานิยมจริงๆนะ ถ้าลงสติดีแล้วกิเลสจะเกิดไม่ได้วันยั่งค่ำก็ไม่เกิด นี่ทำแล้วนะ เอาไม่ยอมให้เผลอว่ะ หาหลักหาเกณฑ์ทดสอบเจ้าของมันเป็นยังไงจิตจริงเป็นอย่างอย่างนี้ พิจารณาทดสอบลงจุดไหนแล้วเอาปองใจลงจุดนี้เอาจุดนี้ให้เต็มเหนียวก่อน ให้เห็นเหตุเห็นผลกันซะก่อนถ้าจะปล่อยวางหรือจะปล่อยวางถ้าจะเสริมขึ้นก็เสริม ถ้าไม่เสริมที่จะปล่อยวางเอาวิธีใหม่ก็เอา ซัดกันอย่างนั้นนะ ไม่เช่นนั้นไม่ทันกับกิเลสนะ เรื่องของกิเลสนี่แหมเหนียวแน่นมากทีเดียว ที่ท่านว่าบูติตังพมจริยังกตังกริยังนี้ กระเทือนสามแดนโลกธาตุของวัฏวน คือกิเลสเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือโลกเหนือสงสารครอง วัฏจักรวัฏจิตให้ตายกองกันอยู่นี้มีกิเลสเท่านั้น พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วไม่มีอะไร เข้ามาผ่านหัวใจเลยคือใจพระอรหันต์ ตั้งแต่กิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วใจพระอรหันต์ไม่มีภัย ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาคล้องหัวใจท่านเลย ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ชี้ลงที่กิเลสกิเลสเท่านั้นคล้องหัวใจขัดหัวใจ ทิ่มแทงหัวใจพอกิเลสขาดลงไปแล้วไม่มีอะไรเหลือ โล่งว่างไปหมดเลย สามแดนโลกธาตุไม่มีอะไรจะว่างยิ่งกว่าใจที่ว่างจากกิเลสนะ นี่ละใจท่านลงได้ถึงขั้นนี้แล้วว่างหมด อยู่ที่ไหนอยู่ได้ตายได้ไม่มีป่าช้า การว่าตายจะตายกำหนดยังไงไม่มีกำหนดเลยมันพออยู่กับใจที่ เป็นอันเดียวกับธรรม ทั้งแท่งแล้วเป็นอันเดียวกันจึงไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะไปตายที่ไหนไปเกิดที่ไหนไม่มี พออยู่กับนั้นหมดเมื่อพออยู่กับนี้แล้วไปค้นหาอะไร นั่นแหละจิตที่หลุดพ้นแล้วทุกอย่างจึงไม่ค้นหาอะไรตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนที่ไหนค้นหาอะไรทำไม ก็มันพออยู่กับหัวใจดีทุกสัตว์ทุกส่วนแล้วไม่คว้า ถึงเวลามีชีวิตอยู่ก็ดูกันไปสังขารร่างกายเจ็บไข้ได้ปวดปวดหัวตัวร้อน ดูแลกันไปรักษากันไป สิ่งใดจะรักษาได้รักษาไม่ได้ก็ปล่อยไปปล่อยไปเมื่อมันเต็มที่รักษาไม่ได้แล้วสลัดปั้วเดียวไปเลยนั่น ท่านไม่ได้ห่วงนะ เรื่องจิตนี่ก็เรื่องเรื่อง ธาตุขันธ์นี่มันก็ดินน้ำลมไฟก็เหมือนกับโลกทั่วๆไป พอสลายจาก ความ ส่วนผสมของมันแล้วมันก็ลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไร ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วไม่พึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่พึ่ง ดินน้ำลมไฟไม่พึ่งกันอาศัยกันไปเฉยๆเราเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์สุดส่วนแล้วไปพึ่งกับอะไร ถ้ายังพึ่งเขาอยู่อย่างนี้จะเรียกว่าบริสุทธิ์ได้ยังไงคำว่าพึ่งก็เพียง อาศัย ธาตุขันธ์อยู่เพียงเท่านั้นไม่ได้หวังพึ่งว่าเราบกพร่องที่ตรงไหนในจิตใจของเรา เป็นใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละใจที่ได้ฝึกฝนอบรมเต็มที่แล้วกระจ่างแจ้งเลย มีใครจึงจะมองข้ามใจนะ ใจเป็นของสำคัญมากทีเดียว พาโลกให้เกิดตายกองกันอยู่นี่ทุกภพทุกชาติไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าภพใดชาติใดนรกอเวจีมันเกิดได้หมดตายได้หมด เสวยกรรมได้หมดสวรรค์พรหมโลกมันไปมันขึ้นมันลงของมันอยู่อย่างนั้น วิถีจิตของ วิถีของของจิตของใจที่เป็นนักท่องเที่ยว ทีนี้ไม่ว่าฟาดอันนี้เราให้ขาดตะวันลงไปแล้วมันจะไปทางไหนมันก็รู้ขาดหมดไม่มีทางไป นี่ด้วยความบริสุทธิ์ล้วนๆจะไปหาอะไรนั่น มันพออยู่กับหัวใจทุกอย่างแล้วไม่ไป อยู่ที่ไหนก็อยู่ไปกินไปนอนไปเอาทน ถ้าทนขันนี่ก็ทนกันไปอย่างนั้นแหละ รักษากันไป เมื่อถึงการแล้วเลยไปไม่ได้หรือสลัดพัวเลยหายเยียบ ไม่มีอะไรเป็นห่วงที่เวลามีชีวิตอยู่นี่ก็คือ เรื่องธาตุเรื่องขันเนี่ยพาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่าย เป็นกังวลทั้งๆทที่ใจบริสุทธิ์แล้วก็ยังต้องได้เป็นกังวลความรับผิดชอบในธาตุในขันธ์ พอ สุดฉี่ของมันแล้วธาตุขันธ์ไปไปรอดแล้วสลัดตัวไปเลย นั่นละพันมันอนุปาทิเสสนิพพาน เรียกว่านิพพานล้วนๆไม่มีสมมติเข้ามาแฝงเลย อย่างพระอรหันต์ท่าน สมท่านถึงนิพพานทั้งเป็นแล้วแต่ธาตุขันธ์ที่รับผิดชอบของท่านยังมี จึงเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน จิตถึงนิพพานแล้วแต่ธาตุขันธ์ยังต้องรับผิดชอบกัน นี่ก็เป็นความกังวลอันหนึ่งของมันอยู่ แต่พอธาตุขันธ์ถูกสลัดลงไปหมดโดยสิ้นเชิงแล้ว อนุปาทิเสสนิพพานก็มาเอง นั่นที่นี้อนุปาทิเสสนิพพานคือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นั่น คำว่าตายเกิด ตายเกิดนี้ตายกองกันนี้มีมากเท่าไหร่ พิจารณาดีๆในวัฏวนอันนี้ทั้งเขาทั้งเหล่า ตายเก่าตายใหม่ตายทับตายถมกันกี่บวกกับกี่กันนับไม่ได้นะ ถ้าหากว่าไม่สร้างความดีความดีให้เป็นเสบียงอันดีงามเพื่อฉุดลากขึ้นฉุดลากขึ้นจะไม่มีวันพ้นจากความตายกองกันอยู่ในภพชาติต่างๆและรับความทุกข์ความทรมานหา ประมาณไม่ได้นะ จะต้องเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆไป ผู้ เห็นการไกลให้คิดถึงความดีงาม เพื่อเป็นเสบียงของจิตได้ฉุดลากตนเองให้หลุดพ้นไปโดยลำดับลำดา ต่อไปก็พ้นได้ทางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านก็เป็นเหมือนเราเราท่านท่านแต่ก่อน ท่านมีกิเลสอยู่เหมือนกัน แต่เวลาซักฟอกไปหนักเข้าหนักเข้าถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วก็ถึงนิพพานได้เลยนี่ จิตดวงนี้เป็นจิตที่ควรแก่การ อบรมเหมือนกัน ซักฟอกให้สะอาดสะอ้านไปได้เหมือนกันถ้าไม่ นอนจมนอน ตาอยู่เฉย ฝึกฝนได้นะใจของเรา อย่าพาอยู่พากินพาหลับพานอนพอสืบวันสืบคืนวันแจ้งวันนี้มืดวันนั้น นับวันนับคืนนับปีนับเดือนอยู่เฉยนับ แจ้งมันเกิดประโยชน์อะไรดูหัวใจเจ้าของมันขาดทุนทุนดอกหรือมีกำไรอะไร ให้ทดสอบตัวนี้ด้วยสิ เราเป็นผู้รับผิดชอบมืดแจ้งเขาไม่รับผิดชอบกับใครนะเขามีมืดมีแจ้งมาตั้งกับตั้งกันเป็นอย่างนี้เรื่อยมา แต่จิตใจกับ ความดีความชั่วเนี่ยมันรับผิดชอบกันตลอดมานะ ถ้าทำความชั่วมากไปไหนก็มีแต่ความทุกข์ความทรมาน พบที่เขามีบุญมีกุศลเขาไปอยู่เสวย สมบัติอัน ดีงามของเขาเราไปเลยไปเสวยแต่บาปแต่กรรมความทุกข์ความทรมานมันเข้ากันได้หรือ ให้พากันพิจารณาเถอะนะ คำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ผิดไปไหน มันผิดอยู่กับพวกเรานี่นะ เวลานี้ให้แก้พวกเราอย่าไปแก้คำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นความถูกต้องดีงามเรียบร้อยแล้ว ทุกบททุกบาทออกมาจากสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทั้งนั้นอย่าไปแก้ไปไข ให้แก้ไขตัวเองที่ไม่ดีตรงไหนให้แก้ตรงนั้นนะ ถ้าไม่แก้ตรงนี้จะผิดไปตลอดตั้งกับตั้งกันตายจมกันอยู่อย่างนี้นะภพนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราเป็นภพมนุษย์ก็ยังดีอยู่นะแล้วเผื่อมันมาเป็นภพเปรตภพผีภพ นรกอเวจีเข้าใน ใจของเราตรงนี้เราจะไปเป็นยังไงอ่ะ ไอ้พากันคิดเสียตั้งแต่บัดนี้นะ ถ้าไม่คิดจะตายทิ้งเปล่าๆเลยเนี่ย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของจอมปราชญ์ผู้ผู้ ได้เป็นพระพุทธเจ้ามาสอนโลกด้วยสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่าง พวกเรามันมีแต่ความผิดผิดพลาดพลาดเต็มหัวใจ หัวใจพระพุทธเจ้ามีแต่ความสะอาดสะอ้าน โลกวิทูรู้แจ้งทั้งโลกนอกตรงไรตลอดทั่วถึงสามแดนโลกธาตุทรงรู้แจ้งหมดนั่น ความรู้ของพระพุทธเจ้าแต่ความรู้ของเรานี่มันปีดปัตติตีบตันอันตู้ ตามีอยู่กี่กี่ตาก็ตามแต่ตาในที่ใจมันบอด มันไม่สนใจในศีลในธรรมสนใจแต่เรื่องบาปเรื่องกรรมตายแล้วก็บาปกรรมมันละไปเป็นกรรมเป็นเวรต่อตัวของเราเอง จะไม่เป็นต่อผู้ใดใครทำบาปบาปนั่นแหละไปเป็นคู่กรรมคู่เวรกันใครทำบุญก็นั่นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายให้เลือกเอานะทั้งสองนี้ เวลานี้เรามีชีวิตอยู่ อย่าปล่อยวางเฉยๆตายไม่เกิดประโยชน์นะชาตินี้รู้กันชัดเจนแล้วว่าเป็นชาติมนุษย์รู้ทั้งดีทั้งชั่วทั้งบุญทั้งบาปมิหนำซ้ำยังได้พบพุทธศาสนาเป็นศาสนาของศาสดาที่เลิศเลอสุดยอดในโลกนี้แล้วให้นำมาปฏิบัตินอกนั้นถือเป็น เกณฑ์กฎเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นคำสอนที่แท้จริงไม่ได้นะ คำสอนของพระเจ้านี้เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกบททุกบาททุกขั้นทุกภูมิของธรรม ส่วนนอกนั้นไม่แน่ มีแต่กิเลสมันสอน สอนแล้วมันมันมีแต่ลากลงลากลงกิเลสลากลงธรรมลากขึ้นไป สุดท้ายก็แพ้กิเลสมีแต่กิเลสชนะตลอดไปที่ไหนยกธงขาวไปเต็มตัวเต็มตัวมองไปเห็นมีแต่ธงขาว ธงขาวอะไรมันธงขาวเนี่ยธงขาวหมอบราบให้กิเลส ธงแดงต่อสู้กับกิเลสมันไม่ค่อยมีอย่างมากก็มีมันธงเหลืองบ้างนี่นั่งอยู่ตามมีมีธงเหลืองมันแต่มันเหลืองแต่แต่สีเสื้อก็ไม่ทราบนะตัวมันเป็นธงขาวหมอบราบก็ไม่รู้นะเราไม่ได้ให้พิจารณาเองนะอันนี้เราไม่มีความรู้หลักนักปราชญ์ฉลาดแหลมคมให้เจ้าของไปวินิจฉัยดูเสื้อเจ้าของที่นั่งใส่อยู่นี่เหลืองๆนั้นมันเป็นยังไง หัวใจของเรามันมีพอเหลืองๆบ้างไหม ดูหรือมันใจดำปีเนี่ย ใช้ไม่ได้นะอย่างนั้นเอาละวันนี้พูดตอนนั้นละพูดมากเหนื่อยพอ